ดูครับโอ้โหลูดเสาอีก ลูดเสาเหมือนอะไรนะสาวสาวสาว อะไรนะสาวโคโยตี้เอาขาจิ้มต้นไม้ดู มันไม่เท่ลูกไม่จำลูก เอาขาดูดูครับดูครับ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่ เอาน้ำแป๊บ
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ พบกับ หนูดาวเช่นเดิมและสนเหมือนเดิมครับ ดูครับ เล่นสปาคนได้เช้าๆ พอดีผมก็ทำความสะอาดเสร็จก็ให้หนูดาวเรา เล่นโคลนครับ ขัดผิวครับสปาโคลน ดาวไม่เอาลูก ดูครับ นะครับ ส่วนแม่ดาวก็ทำความสะอาดครับนู่น ส่วนลูกชายครับเล่น ต้องขออภัย ด้วยนะครับที่หนูดาวเราผูกยาวไม่ได้นะครับเพราะว่าหนูดาวเราซนมากแสบมากแล้วก็เวลาเราเขาเล่น เขาจะผูกเอาโซ่นะมารัดคอกลัวเกิดการอันตรายนะครับ ดูครับ อันนี้ <laughs> แสบมากครับ นี่ อุ้ย คงไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเต็มจอ ดูครับ ใจจริงลูก อาจจะมือก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับพอดีผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น เฮ้ย นี่ช้างอารมณ์ดีจะเราปล่อยให้เขาเล่นยามเช้าๆครับ เขาจะไม่เครียดครับ โซ่นี้ก็ยาวอยู่ครับประมาณสักวาหนึ่งได้ครับแต่ยาวกว่านี้ไม่ได้ครับหนูดาวเราซนมาก แต่เวลาเขาเล่นคึก คะนองเขาจะเอาโซ่พันคอแล้วก็เกิดการอันตราย ดูครับ สดชื่นมาก ดูครับดูแม่ครับ แม่ครับมาเล่นกับหนูดาวหน่อยครับ เมื่อเช้าก็หมดกล้วยไป2 หวี 3 หวีแล้ว วันนี้ยังไม่เห็นแม่ค้ามาส่งเลย นู่นครับพี่เดือนของเรานู่นยืนกินหญ้านู่นครับ อยู่คนละฝั่ง มาเล่นด้วยกันไม่ได้ พี่กับน้องเล่นน่ะเล่นคึกแรง กลัวทำน้องแรง เฮ้ย ตื่นเช้ามาเล่นเลยลูก จัดไปเลยลูก อย่าโชว์ลูกอย่าโชว์อย่าโชว์มากเกินไปลูกเดี๋ยวเจ็บแข้งเจ็บขาโอ้ย โอ้งาน้อยน่ะงาน้อยน่ะมันจะหักนะลูก เอาแล้วเล่นใหญ่แล้ว นั่นเห็นไหมติดโซ่แล้วนี่ ติดโซ่แล้วลูก เดี๋ยววิ่งรอบไปทางนู้นวะ ไม่เล่นกับพ่อไม่เล่นกับพ่อ ไม่เล่น เปื้อนโคลน เปื้อนโคลนพอพ่อไม่เล่นเอา ต้องพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ว่าผมต้องผูกสั้นแต่ไม่สั้นถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาเดินรอบต้นไม้แล้วมันพันเอง เดี๋ยวเขาก็วิ่งเดินกลับคืนครับ เอาเล่นแล้ว เอา มาลูกมา ทางนี้ มาดาวมา อันนี้เอาดาวมาลูกมา เดี๋ยวเล่นสักพักครับ ผมผูกไว้แค่อาบน้ำให้แล้วก็ถ่ายคลิปเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าผมผูกทั้งวัน ทั้งคืนนะครับมาเดี๋ยวมาลูกมา มาลูกมาคนเจ๋งมา มาคนเจ๋งมามาลูกมา อ้าวนอนเล่นเลยลูก นอนเล่นเลย เล่นโชว์ FC หน่อยลูกนอนลงลูก โอ้โห เอาไปทางนู้นแล้ว ช้างเขาชอบอากาศเย็นมากครับสังเกตทุกครั้งที่หนูดาวได้เล่นน้ำอาบน้ำแล้วก็ชอบเอาดิน มาใส่ตัวก็จะทำให้เขาได้ เย็นครับอากาศเย็น ทำตัวให้ชุ่มเย็นดีร่าเริงครับ โอ้ย วันนี้ดีใจหรือยัง วันนี้คุณดีใจหรือยังลูก ดีใจหรือยังลูกดีใจหรือยัง เฮ้ย วันนี้คุณดีใจหรือยังคุณหนูดาว อีทำอะไรลูก นี่ครับ องครักษ์ ตอนไหนที่ผม มาถ่ายเจ้าดาวปุ๊บ พี่หลงเขาจะเป็นองครักษ์ทันทีแล้วครับ สงสัยอยากออกกล้องมั้ง ดูครับ แกล้งจะแกล้งพี่หลงเอาแล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะ ดูครับโชว์ครับผมเก่งไหมครับ เอ้ย ป่านนี้พี่เสือเองเนี่ยคิดถึงจะแย่อยู่แล้ว ต้องมีเหตุจำเป็นนะครับที่ น้องเสือเขาไม่ได้มาเล่นกับหนูดาว พี่บัวบานเราก็ยังไม่หายดี รออีกสักพักรออีกสักพักครับผม ถ้าสมมุติว่าบัวบานกลับมาก็พักตัวอยู่บ้านสักเดือนครับน้องเสือก็ คงจะได้มาเล่นกับหนูดาวเนาะ ดูครับโอ้โหลูดเสาอีก ลูดเสาเหมือนอะไรนะสาวสาวสาว อะไรนะสาวโคโยตี้ <coughs> เอาดูครับถูเสาครับลูดเสาโอ้โห นู่นส่วนแม่ดาว ทำความสะอาดโอ้ ขยันไหม ที่สังเกตให้ ดาวมาเล่นนู่นเหมือนกับพี่เดือนที่ FC เม้นเข้ามาครับเหมือนกันมากครับนู่น ถูต้นไม้นู่น ส่วนลูกชายเรานู่นเต็มจอโอ้โห โอ้ยเต็มจอเลยเมื่อกี้ เอ้า ดาวทำไมเมื่อกี้ก็ทำไมตัวดำๆทำไมแดงหมดแล้ว ฮะจะเป็นช้างเผือกลูก ดูอุ้ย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 โกรธอะไรให้พ่อไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธไม่ดีลูกเป็นเด็กไม่ดี พ่อแค่มาถ่ายคลิปให้ FC ดู ว่าหนูร่าเริงไหม หนูร่าเริงอยู่ครับ เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งก่อนดูลูกชาย FC ก่อน เมื่อวานโอ้ยผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> ถ่ายคลิปให้แม่ดาวถ่ายคลิปแล้วก็ผมก็เอาผลไม้ให้กินลูกชายผมอุ้ย พอดีพื้นมันไม่ค่อยเสมอยกขาหลัง แล้วก็ยกสองขาหน้า ตอนผมรีวิวเนี่ยผมไม่ได้ดูลูกชายผมมัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ <laughs> หันไปดูคลิปทีหนึ่งโอ้โห ยกสองขา แล้วก็ เอา งาน้อยจิ้มดิน นี่แหละครับช่วงบรรยากาศหลังบ้านผมนะครับ โทรศัพท์ผมอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ดาวทำไมลูก ดูครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับตอนเช้าๆครับ นี่ครับ บ้านน้ำพักน้ำแรง ที่ FC มีให้กับครอบครัวของหนูดาวนะครับ ขอบคุณมากทุกๆคนทุกกำลังใจแล้วก็ คนที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังของผมนะครับผมไม่เคยลืมครับผม แล้วก็น้องเสือน้องสิงห์ ที่คอยประชาสัมพันธ์ ให้กับครอบครัวของผม เฮ้ย เล่นใหญ่แล้ว โอ้โห ท่านี้เนี่ย กินขาดแล้วครับ นอนไหนแล้วเอ้ยตายแล้ว อุ้ยขาสีฟ้า ดูน่ะ เพื่อนน่ะดูสังเกตขาหลังครับทำได้ไงครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเอาขาออกไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย <laughs> ไออะไรนะหนูดาวรูดหลัก <laughs> บางครั้งบางทีก็ผมอาจจะพูดภาษากลางไม่ค่อยคล่องต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจมีคำไหนที่พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือดาวดาวดอดูดูดูดาวรูดหลัก ดู ดาวจะเป็นดาวพิตตี้แล้วดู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 ครับดาวพิตตี้ ดาวพิตตี้ ดาวรูดหลัก <laughs> อุ้ย เออดื้นน่ะ เอาขาจิ้มต้นไม้ดู มันไม่เท่ลูกไม่จำลูก เอาขาดูดูครับดูครับยอด้วยเก่งโอ้ย ดาวเอ้ย ทำไปได้เอง อารมณ์ดีมากครับร่าเริงดีมากครับตอนเช้าๆก็เล่นเสร็จเล่นสปาโคลนเสร็จผมก็อาบน้ำทำความสะอาด เข้าไปที่โรงช้าง เราจะเปลี่ยนสถานที่ให้หนูดาวตลอดนะครับเพราะว่ากลัวเป็นที่อับชื้นเกิดนำเชื้อโรค เอามาไม่ได้แล้ว แล้ววิ่งทำไมรอบต้นเสานะ อุ้ยเอ้ยเอ้ย เล่นนะครับนี่คือการเล่นของช้างนะครับไม่ใช่ว่าทำไมพ่อดาวทำไมผูกสั้นทำไมไม่ผูกยาวๆเพราะเขาเล่นของเขาเหมือนเด็กครับผม เราก็ต้องดูด้วย นี่แค่ถ่ายคลิปเฉยๆนะครับผูกไว้ถ่ายคลิป ก็สักพักผมก็ ยื่นโซ่ยาวกว่านี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังคึกเลย สุดท้ายนี้นะครับ ช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องช้างพลายดาวมงคลและ ขอขอบคุณ ทางโครงการคชอาณาจักรและ คือเราเรียกง่ายคือโครงการของสวนสัตว์นะครับที่อำนวยความสะดวกที่ให้ครอบครัวดาวเคียงเดือนมาอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็หนึ่งกำลังใจครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของ ครอบครัวดาวเคียงเดือนครับอย่าลืมนะครับหนูดาวครับ ครับก่อนลูก ครับว่าไงลูก เอาครับสวยๆเอาครับก่อนลูกครับให้พ่อก่อน